วันนี้เรามาพูดคุยการยกเลิกอินเทอร์เน็ตกันดีกว่านะครับอ่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าวิธีการยกเลิกอินเทอร์เน็ตค่าย True เนี่ยมันยกเลิกยังไงนะครับแต่ก็มีอีกหลายๆคนเลยนะครับที่เพิ่งมาใช้ค่าย True ใหม่ๆนะครับหรือว่าลืมวิธียกเลิกไปแล้วเดี๋ยววันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับกับวิธียกเลิกอินเทอร์เน็ตค่าย True นะไปเลย สวัสดีคุณผู้ชมในช่องกรเรืองแสงนะครับอ่าถ้ามีเสียงเอะอะโวยวายอะไรนะครับเอ่อต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าข้างนอกเขาเตะตะกร้อกันนะครับเฮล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  บางทีมันก็จะเข้าใหม่นะครับอ่ะอันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้เรามาพูดคุยเกี่ยวกับการยกเลิกอินเทอร์เน็ต True กันดีกว่านะครับ แน่นอนแล้วครับการยกเลิกอินเทอร์เน็ต True เนี่ยมันจะมีหลายแบบด้วยกันนะครับผมจะสรุปให้คุณผู้ชมฟังง่ายๆกันเลยนะครับมันจะมี ห้าวิธีในการยกเลิกอินเทอร์เน็ต True นะครับวิธีแรกนะครับวิธีแรกนั่นก็คือกดดอกจัน หนึ่งเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมแล้วโทรออกครับรหัสนี้จำเอาไว้นะครับคือการยกเลิกอินเทอร์เน็ตทันทีเลยนะครับต้องเป็นอินเทอร์เน็ตแบบต่อเนื่องนะครับหรืออินเทอร์เน็ตแบบที่มันติดฟับต่างๆนะครับอินเทอร์เน็ตไม่อั้นอ่าอินเทอร์เน็ตไม่อั้นอินเทอร์เน็ตติดฟับฟับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ฟับ สามแปดสี่ เค ฟับ หกสิบสี่ เค อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันติดฟับต่างๆอันเนี้ยรหัสเนี้ยคือการยกเลิกอินเทอร์เน็ตแบบต่อเนื่องนะครับกดปั๊บหายทั้งยวงเลยนะครับไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะมีแพ็กเกจอะไรก็ตามกี่ตัวกี่ตัวแล้วก็ตามนะครับก็จะถูกยกเลิกทันทีเลยนะครับ แต่ไม่สามารถเอามายกเลิกแพ็กเกจโซเชียลต่างๆได้นะครับ Facebook ไลน์ ไอ จี WhatsApp อะไรที่มันแถมมากับซิมอ่ะเออแถมมากับซิมนะครับ ไม่สามารถยกเลิกได้นะครับกับอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed นะครับเน็ตแบบเต็ม speed หนึ่งกิกสองกิกสิบกิกห้ากิกแปดกิกสิบห้ากิกอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นแบบเต็ม speed ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งวันสองวันสามวันสิบห้าวันเจ็ดวันสามสิบวันอะไรก็ตามครับไม่สามารถยกเลิกได้นะถ้าเป็นเน็ตแบบเต็ม speed นะครับอันนี้คือรหัสยกเลิกแบบเน็ตต่อเนื่องดอกจันหนึ่งเก้าศูนย์ดอกจันหนึ่งสี่เหลี่ยมนะครับคงไม่งงกันนะตัวต่อมาเนี่ยก็เป็นดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมนะครับดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมเนี่ยคือรหัสที่เอาไว้ยกเลิกแพ็กเกจแบบต่ออายุอัตโนมัตินะครับเออไม่ใช่ว่ายกเลิกได้ทันทีเลยนะครับคุณผู้ชมต้องไม่มีเงินในซิมนะครับต้องไม่มีเงินในซิมเลยและก็เป็นแพ็กเกจที่มันต่ออัตโนมัติใช่ไหมเวลามันมีเงินในซิมเนี่ยมันจะหักเงินในซิมใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราไม่ต้องเติมเงินเข้าซิมครับให้ระบบเนี่ยมันต่อไม่ได้มันต่อแพ็กเกจไม่ได้พอมันต่อไม่ได้แล้วเนี่ยเราก็ใช้รหัสตัวนี้แหละครับดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันศูนย์สี่เหลี่ยมเพื่อยกเลิกนั่นเองนะครับกดปั๊บก็จะยกเลิกอินเทอร์เน็ตที่มันค้างอยู่นะครับที่มันรอต่ออัตโนมัติอ่ะมันค้างอยู่ปุ๊บยกเลิกทันทีเลยนะครับถ้ากดไปนะไม่ว่าจะเป็น ค่าโทรอ่าค่าโทรแบบต่ออัตโนมัติอะไรอย่างเงี้ยก็ยกเลิกเหมือนกันนะครับก็ไม่ต้องเติมเงินเข้าซิมเดี๋ยวกดไปปุ๊บมันก็จะยกเลิกเลยนะครับหรือแพ็กเกจแบบต่อเนื่องแพ็กเกจไม่อั้นอะไรก็ตามที่มันรอต่ออัตโนมัติเนี่ยใดๆก็ตามเนี่ยครับกดตัวนี้ก็จะเป็นการยกเลิกให้นั่นเองนะครับคราวนี้เรามาดูรหัสต่อมากันบ้างดีกว่านะครับรหัสต่อมาก็คือดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ตามด้วยรหัสสี่ตัวท้ายของโปรเสริมที่คุณผู้ชมสมัครไปนะครับตัวอย่างนะครับดอกจันเก้าร้อยดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเอ้ยตัวเนี้ยเราไม่ต้องการใช้แล้วเราไม่ต้องการใช้แล้วเราอยากจะยกเลิกแต่ว่ามันยังวันยังไม่ครบวันมันยังใช้ได้อีกต้องครึ่งเดือนได้อีกต้องสิบวันได้อีกต้องห้าวันอะไรอย่างเงี้ยเสียดายนะเออไม่อยากให้มันต่ออัตโนมัติยกเลิกยังไงดีนะครับก็นั่นแหละครับใช้วิธีนี้แหละครับกดดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งแล้วก็ตามด้วยรหัสสี่ตัวท้ายนะครับก็คือหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดนั่นเองดอกจันเก้าศูนย์หนึ่งดอกจันหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เหลี่ยมนะครับระบบก็จะทำการยกเลิกให้นะครับแต่ว่าไม่ได้ยกเลิกทันทีจะไปยกเลิกตอนครบวันใช้งานแล้วครบสามสิบวันแล้วนะครับเออครบสามสิบวันแล้วหรือถ้าเป็นรายอาทิตย์ที่มันแบบต่ออัตโนมัติเนี่ยพอครบอาทิตย์แล้วถ้ากดรหัสตัวนี้ตามด้วยสี่ตัวท้ายของรหัสโปรเสริมนะครับระบบก็จะยกเลิกให้คงไม่งงกันนะเออคงไม่งงกันนะฉะนั้นใครสมัครแพ็กเกจใดๆก็ตามนะครับอย่างน้อยๆคุณผู้ชมต้องจำรหัสสี่ตัวท้ายเอาไว้ให้ดีๆนะครับเออถ้ามันยาวกว่าสี่ตัวท้ายนะมันเป็นรหัสของเอ่อคนขายโปรเสริมเขานะครับอะไรไม่ต้องมาสนใจเอาแค่สี่ตัวนะครับสี่ตัวเท่านั้นนะนะครับแต่ว่าอินเทอร์เน็ตของเราเนี่ยยังสามารถใช้งานได้จนครบวันใช้งานนะครับพอครบแล้วก็ระบบก็จะไม่ต่อให้นั่นเองนะครับอันนี้คือแบบที่สามนะครับแบบที่สี่นะครับคือการยกเลิกผ่านลิงก์นั่นเองนะครับลิงก์ของค่าย True เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับทุกคนสามารถเข้าไปแล้วก็จิ้มได้เลยนะครับหรือว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คอมเมนต์ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดเอาไว้เนี่ยครับ อันนี้คือลิงก์ที่ผมเซฟเอาไว้บนหน้าจอนะครับเวลาผมจะยกเลิกเนี่ยผมก็แค่จิ้มไปได้เลยนะครับแล้วก็ ไปที่เบอร์โทรของเราครับด้านล่างสุดเลยเห็นไหมครับคุณผู้ชมด้านล่างสุดเลยนะมันก็จะไปตรงเบอร์โทรของเราใช่ไหมครับแล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างล่างครับ อ่ะ มันก็จะแสดงแพ็กเกจปัจจุบันที่เรามีนะครับไอ้ที่เป็นสีแดงๆอ่ะเห็นไหมครับยกเลิกแพ็กเกจนี้ยกเลิกแพ็กเกจนี้ไอ้ตรงเนี้ยคือสามารถยกเลิกได้นั่นเองนะครับเออตัวไหนที่มันยกเลิกได้มันก็จะเป็นสีแดงๆมีคำว่ายกเลิกแพ็กเกจนี้นั่นเองนะครับถ้ามันเป็นแบบรายวันเห็นไหมครับเก้ากิกเก้าบาทที่ผมสมัครไปเนี่ยมันจะไม่มีสีแดงๆเลยเพราะว่ามันไม่สามารถยกเลิกได้มันเป็นรายวันแบบไม่ได้ต่ออัตโนมัตินั่นเองนะครับเออไม่ได้ต่ออัตโนมัติและที่สำคัญเลยคือมันเป็นเนี่ยเก้ากิกมันเป็นเน็ตปริมาณครับอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ถ้าเป็นเน็ตปริมาณจะไม่สามารถยกเลิกได้ต้องรอให้มันหมดอายุไปเองนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเลิกให้ดูหนึ่งข้อความก็แล้วกันนะครับเน็ตสามร้ ร้อยยี่สิบ เมกะไบต์นะครับอ่ะนี่ผมจะกดยกเลิกปุ๊บนี่เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับว่ายกเลิกการใช้งานแพ็กเกจนี้ไหมนะครับเออแล้วก็กดสีแดงๆได้เลยครับก็ยืนยันปุ๊บนี่รอทำการ แป๊บหนึ่งครับอืมปุ๊บเรียบร้อยครับยกเลิกแพ็กเกจแล้วก็จะมี เอส เอ็ม เอส มาเด้งมาด้วยนะครับอันนี้แหละครับคือการยกเลิกผ่านเว็บไซต์ของค่าย True นั่นเองนะครับ ส่วนวิธีสุดท้ายครับวิธีสุดท้ายวิธีที่ห้านะครับวิธีสุดท้ายคือการโทรเข้าหนึ่งสองสี่สองนั่นเองนะครับห้า หนึ่งสองสี่สองโทรหาพนักงานแล้วก็ให้เขายกเลิกให้แต่การโทรเข้าศูนย์นะครับหนึ่งสองสี่สองเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะครับเพราะว่ามันจะติดต่อยากมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีการคิดค่าโทรด้วยนะครับครั้งละสามบาทนั่นเองเพราะว่าเป็นเบอร์โทรพิเศษนั่นเองหนึ่งสองสี่สองเพียงแค่สี่ตัวนะครับ ต่อให้เรามีค่าโทรทุกเครือข่ายก็ตามก็จะถูกคิดเงินอยู่ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นเบอร์พิเศษนั่นเองฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนเนี่ยยกเลิกแค่สี่วิธีแรกก็พอแล้วนะครับแล้วคุณผู้ชมล่ะชอบวิธีไหนที่สุดก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับหรือว่ามีวิธีมากกว่านี้นะครับมีช่องทางที่ยกเลิกได้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆท่านอื่นๆก็จะเป็นประโยชน์มากๆเช่นกันครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอตอนต่อไปครับสวัสดีครับบ๊ายบาย